ปัญหากรดไหลย้อน แสบร้อนกลางหน้าอก แน่นท้องจุกคอ อาหารไม่ย่อย เป็นปัญหาที่มักเกิดกับคนที่ทานอาหารมาและนั่งทำงานเป็นเวลานาน ทานอาหารไม่ตรงเวลาและที่สำคัญชอบทานอาหารในเวลากลางคืน เรามีตัวช่วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร TG ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ดีที่สุด สกัดจากสมุนไพร ทับทิม มะขามป้อม ว่านหางจระเข้ ชะเอมเทศ ขมิ้นชัน และขิง ซึ่งสมุนไพรเหล่านี้มีสรรพคุณช่วยลดอาการกรดไหลย้อน เพียงทานครั้งละ หนึ่งถึงสอง แคปซูลหลังมื้ออาหาร ใน สามถึงห้า วันแรกที่ทาน คุณจะรู้สึกได้ถึงอาการที่ดีขึ้นมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และสมุนไพรเหล่านี้ไม่ได้มีฤทธิ์เพียงแค่ช่วยในเรื่องของการลดอาการเท่านั้น แต่หากคุณทานต่อเนื่องในระยะยาว คุณสามารถที่จะหายขาดจากอาการกรดไหลย้อนได้เลย ดังนั้นถ้าที่ผ่านมาคุณทานยาเคมีมานานก็ไม่ดีขึ้น ลองเปิดใจให้กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสมุนไพร TG ดูนะคะ เพราะถ้าคุณปล่อยไม่รีบรักษาในระยะยาว คุณมีโอกาสที่จะเสี่ยงที่จะเป็นโรคร้ายได้นะคะ ดังนั้นหากคุณต้องการรับข้อมูลเพิ่มเติมหรือทักหาแอดมิน คลิกที่คำว่าส่งข้อความด้านล่างได้เลยนะคะ ที่ใต้คลิป